มีโชคนี่บ่ครับนี่นะครับโอ้
ครับนี่แหละครับผมชีดอมีโชคนี่
72วะ
ชีดอมีโชคนี้ไม่ธรรมดาครับผม
นี่ครับผม
นี่ครับพ่อพันธุ์ของเราครับ
มีโชคนะครับ พ่อพันธุ์ชั้นดี
อ้วนตึ๊บครับผม
ไปแม็กกี้แม็กกี้ขึ้นไปขึ้นไปเออนั่น
ไป
ไปไปขึ้นไปขึ้นไปเออนั่น
ไป
ไปขึ้นไปขึ้นไปเออเออนั่น
ไป
ไปลาไปไปขึ้นไป สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับสาวแม็กกี้นะครับผม
นู่นมาเจอมาซูมดูมิ่งของคนครับผม
ตรงไหนครับ
นู่นตัวเล็กอ่ะ ลูก
ดูด้านหลังป่ะครับ
เอ้ยอยู่
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ด้านหลัง
นั่นเป็นซุ้มของ
ราคาเขียว
หลังคาเขียวครับ
ครับผม
ของ
มิ่งมงคลลูกชายมีโชคเหมือนกันครับ
อ๋อนี่บอกครับลูกชายมิ่ง
ใช่ครับ ใช่
ลูกชายมีโชคนะครับ
ตัวแรก
นู่นๆนะครับผม
เชือกแรกครับผม
อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
บ่ช่วงแรกข้อเบิดเนาะ
เชือกสองสิ
นี่เป็นเสียกสองเสียก
เชือกที่สอง
เป็น
สองว่า
ลูกชายของมีโชคนี่บ่ครับนี่นะครับโอ้
ครับนี่แหละครับผมชีดอมีโชคนี่
72วะ
ชีดอมีโชคนี้ไม่ธรรมดาครับผม
นี่ครับผม
นี่ครับพ่อพันธุ์ของเราครับ
มีโชคนะครับ พ่อพันธุ์ชั้นดีนะครับ
อ้วนตึ๊บครับผม ครับ
หล่อด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาพังแม็กกี้กลับบ้านเนาะ
ครับ กลับบ้านครับผม
คือ ผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับผม
ผสมพันธุ์ได้กี่ครั้งนะครับ
ได้ ตอนนี้ได้7ครับผมแต่ครับรอพ่อของมีโชคมาก็จะเอาเข้าอีกทีหนึ่ง
7 ครั้งนะครับ อ๋อแล้ว
ก็จะเป็น8
เป็น8ครั้งแล้วก็
ครับจะให้มีคู่
ครับผมแล้วก็จะได้เอากลับบ้านเนาะ
ครับ
ครับผม เนี่ยครับวันนี้ก็จะได้พาพังแม็กกี้นะครับ กลับ บ้านนะครับผม ว่าผสมพันธุ์ได้8ครั้งแล้วนะครับผม
ตำบักขัดยาลง
นี่ครับแม็กกี้ครับผม
ก่อนยังก็บ่ได้เลย
สงสัยจะรู้นะครับว่าจะได้กลับบ้านนะครับวันนี้
เรามีรับไปจริง ถูกตาต้องมี เอาเนี่ย ไปลามไปลองเรียนโอ้ยไปไล่หมดมากินเหล้าอยู่แถว
มีโชคนี้ ได้ลูกกี่เชือกแล้วครับ
แล้วออกมาได้สาม
3ครับผมที่วิ่งได้ตอนนี้ครับผม3เชือกครับผม
3เชือกแล้วครับ
ครับแล้วรอพ่อนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับผม
แล้วพอกระไรนี่แม่นี่ก็จะเดือนแม่
นี่ ปีใหม่นี่
โอ้ปีใหม่ด้วย
ครับสาวลูกสามนี่ พอทิพย์น้ำข้างตะวันครับนี่ ของ
ครับผม
คุณตาหลีครับนี่
เด้ของอันนั่น
อ๋อ ของ
ตัวดาวนี่มันนี่ครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวไปดูนะครับผม
ตัวนั้นที่เขาสมมุติว่าที่เดือน
รอครับดูห่างนะครับผม ลูกดกนะครับผม พ่อพันธุ์มีโชคนะครับ หนุ่มหล่อนะครับหนุ่มหล่อ
ยาวตั้งแต่อาคิดว่าตัวผมเลยเหรอ
ตอนนี้พ่อควรเขาก็กำลังเก็บหลักนะครับผม
เดี๋ยวที่จะบอกไปเนี่ยมันอืดกัน ช่วงวันอืดเด้
ยังหนุ่มนะครับยังหนุ่ม
เอา ไม่ถ้อยเสีย
ผลงานก็หลายเชือกแล้วนะครับผม
หาย
ผลงานก็ได้ลูกหลายเชือกแล้วครับ หล่อมากเลยครับผม มีโชคนะครับผม
ไป
นี่ครับผม เดี๋ยวไปรอดูนะครับตอนแม็กกี้ขึ้นรถนะครับผม นี่ครับแม็กกี้ก็จะไปขึ้นรถแล้วนะครับผม ไปแม็กกี้เอ้ยกลับบ้านเรา แม็กกี้ก็จะ ตื่นนะครับก็กลัวรถนะครับเพราะน้องยังไม่ชินนะครับในการขึ้นรถนะครับผม ก็ยังกลัวๆอยู่นะครับผม
ไป
ไปแม็กกี้แม็กกี้ขึ้นไปขึ้นไปเออนั่น
ไปลูกหลานไป
ไปไปขึ้นไปขึ้นไปเออนั่น ไปขึ้นไปขึ้นไปเออนั่น
ตามบาไปไปไปบากับจอกเออไปเรียนรู้เรียนที่หลานเออมาถึงเรื่องสูตรมัน
ไปลาไปไปขึ้นไป
ไป ทำไปได้ เลย ผมไปสองตัวเด้อพอดีเด้อที่ เราทำในความกระไร มัดเขาอีกเออน่ะ
นี่ครับเมื่อกี้ก็ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะได้เดินทางนะครับผม
ต้องกำลังไปเบิ่งเอา
ครับผมแม็กกี้ก็ผสมพันธุ์นะครับได้ทั้งหมด8 ครั้งนะครับเพราะเป็นลงท้ายด้วยเลขคู่นะครับผม เป็นเลขที่สวยนะครับ ก็เป็นคู่นะครับมา1นะครับกับ2นะครับก็ขอให้แม็กกี้นะครับ ได้มี เจ้าตัวเล็กนะครับ จะได้มี เจ้าตัวเล็กนะครับมา วิ่งเล่นนะครับอยู่กับซุ้มนะครับซุ้มท่าทรายนะครับผม ก็เดินทางกลับแล้วนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแม่ๆ FC นะครับผมที่ เข้ามารับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ